สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆพี่ๆมาเดินเที่ยวกันที่ตลาดนัดสวนจตุจักรกันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศในตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เช็คก่อนนะคะว่ากดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์หรือยัง เมื่อทำครบแล้วป้าเดี๋ยวเมย์พาไปเดินเที่ยวกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เป็น ที่เมย์ถ่ายเป็นวันเสาร์ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมง 10 นาทีนะคะ ฟ้าเป็นใจมากวันนี้แบบว่าไม่ค่อยแรง ก็เลยพามาเดินดูว่าในเสาร์อาทิตย์เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง แต่ที่เมย์ดูนี้ตรงนี้คึกคักกันมากเลยนะคะ คือสามารถเดินทางมาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นรถ BTS MRT รถเมล์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้ ซึ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะจอดเนี่ยตรงนี้ได้ ตรงที่เป็นโดมสีแดง นะคะ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์จอดคิดชั่วโมงละ 20 บาท วันนี้เมย์มามอเตอร์ไซค์ค่ะ เนี่ยตรงในส่วนตรงนี้ก็จะมีทั้ง เสื้อผ้านะคะ ถุงเท้า เนี่ยพวกถ้วยชาม อันนี้พาเดินเล่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูของกินซึ่งอยู่ตรงข้างหน้านี่เองเนี่ย สวยไหม นึกถึงแบบสมัยเราเด็กๆอะที่แบบว่ามีปิ่นโตหิ้วไปโรงเรียน สวยมาก ชื่อร้านเต้งเฮงหลี อ๋อ ตั้งเฮงหลี มีแบบหลายไซส์หลายขนาดหลายสี คือเห็นมาเราชอบนึกถึงวันเก่าๆย้อนความหลังของเรา เนี่ยนอกจากตรงนี้เขาก็ยังมีเป็นแบบ ตรงนี้ เป็นพวกแบบ เขาเรียกเหมือนอลูมิเนียม เป็นเหล็กเป็น เนี่ยที่วางเครื่องปรุงพวกถาดพวกอะไรพวกนี้ค่ะสวยๆแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นชุดนอน เหมือนกางเกงเราก็เรียกชุดนอนเลยเป็นพวกกางเกงนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เป็นกางเกงเหมือนบ็อกเซอร์บางทีผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะ อันนี้ก็จะมีการตกแต่งแต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะเริ่มขยับไปทางด้านซ้ายมือของเมย์แล้วเพราะว่าของกินเยอะมาก คือเมย์เคยมาตลาดนัดต้นไม้ตลาดนัดต้นไม้น่าจะเป็นวันอังคารพุธพฤหัสซึ่งจะอยู่ในตรงนี้แหละที่เป็นเต็นท์สีแดงตรงนี้แต่ว่าอย่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะเตรียมตั้ง ของขายนะคะแต่เมื่อกี้คุยกับแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าถ้าวันศุกร์จะน้อยของขายแต่ถ้าแบบว่าเนี่ยเสาร์ตั้งแต่เช้าเลยเพราะเขามาตั้งตั้งแต่วันศุกร์ของกินจะเยอะมาก วันนี้ก็เลยพามาดูว่า ไหนๆมาแล้วนะอยากให้ดูว่าของกินมีอะไรบ้าง อันนี้มี corn dog มี corn dog มีน้ำปั่น มีปลาหมึกนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นของทานเล่นแล้วตรงด้านหลังเนี่ยมีที่นั่งคนนั่งแบบเต็มมาก นะคะ เขามีแบบให้เลือกหลายอย่างนะมีแบบเป็นเหมือนตามสั่งก๋วยเตี๋ยวมีแบบหลายๆร้านค้าเลยนะคะเยอะมากเนี่ย ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ของหวานของคาวตรงนี้มีหมดนี่มีให้ดูมีไก่ย่างข้าวเหนียว ขาหมู ก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวหลายอย่างเลยอ่ะ บางทีเขาก็จะมีเมนูให้ดูนะแบบว่านี่เพราะว่าบางทีก็จะเป็นลูกค้าต่างชาติหรือแม้กระทั่งอย่างเราคนไทยเราก็จะมองว่าจะกินอะไรดี ใช่ไหมคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อันนี้เป็นปลาเผา
ดูก่อนได้จ้า
ตัวโตๆกุ้งเผา
เอ็ดสองจานเหรอคะ Five squid egg you want big size small size you very hot ดูก่อนได้ค่ะ
มีไข่ปลาหมึกด้วย
ดูก่อนได้จ้ะพี่แล้วร้อนจ้า กี่ถ้วยครับ
ให้ดู
เป็นไซส์100กับ150
ไข่หมึก
อันนี้จะเป็น150อันนี้จะเป็น100
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูของทานเล่นก่อน เนี่ยด้านหลังของกินแบบเต็มแบบมีหลายเจ้ามากอย่างอันนี้ของทานเล่น
Squid egg you ฮัลโหล small one
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนมีซีฟู้ดมีกุ้งเผา มีกุ้งเผาหอยหวานหอยแครงหอยแมงภู่ มีให้เลือกหลายอย่างไส้กรอกปอเปี๊ยะทอด แล้วข้างในคนแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีร้านน้ำน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีเมนูแบบเยอะมาก เห็นไหมข้าวเหนียวมะม่วง เนี่ยอย่างอันนี้ไก่ย่างสวัสดีค่ะ มีไก่ย่างหมูปิ้ง ไส้กรอกอีสานเนี่ยตรงนี้มีเยอะมากอันนี้จะเป็นร้านผลไม้ ตรงนี้แบบมีเป็นเคบับ อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเกี๊ยวต้ม
เอาแม่ค้าซอมบี้อยู่ไหนจ้า
อ๋อเขาขายเป็นแบบ5ชิ้น
อันนี้3 2
มีทั้งหมูปูอัดเห็ดกุ้งไก่อะไรอย่างนี้ค่ะ คือเคยมาวันที่เป็นต้นไม้ไม่คึกคักคึกคักระดับหนึ่งแต่วันนี้คึกคักมากกว่าเดิม นะ คือถ้าเห็นข้างหลังเมย์นี่คือคนนั่งเต็มเกือบทุกโต๊ะเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบทะเลทอดต่างๆ เหมือนพอเสร็จแล้วเขาจะอุ่นร้อนให้อีกรอบนึงนี่อันนี้มะม่วงเบาหาดใหญ่ค่ะ
ดีค่ะ รับอะไรคะ
มีทั้งแบบมะม่วงเบามะม่วงดองไม่ใช่มะม่วงดองมะม่วงเปรี้ยว แบบเหลืองๆ อันนี้น้ำมะพร้าว เขาเฉาะใหม่ๆให้แล้วก็แบบว่า ขูดเนื้อมะพร้าวให้ด้วยทั้งน้ำทั้งเนื้อ เห็นเขาเฉาะมะพร้าวแล้วแบบเก่งมากคล่อง แบบร้านน้ำคนมุงเต็มเลย แบบทานมะพร้าว น้ำมะพร้าว คือเขาก็มีหลายน้ำนะน้ำมะพร้าวน้ำลำไยน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำปั่น แต่ละร้านก็แบบ นี่แล้วก็ในตรอกเนี้ยของกินแบบทั้งตรอกเลยเดี๋ยวเมย์พาเริ่มถ่ายทีละด้าน นี่ค่ะ ก็จะเป็นอาหารคล้ายๆกันเนาะ แบบกระจายกระจายกันไปมีของทานเล่นเยอะ แล้วแต่พวกปูพวกกุ้งพวกปลาหมึกนะคะ พวกเหมือนน้ำปั่น แต่ข้าวเหนียวมะม่วงขายเยอะมาก อันนี้คือเมื่อกี้ที่มาด้านหน้าอันนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีแบบที่นั่งแบบนี้ค่ะในเต็นท์ก็คือเยอะแยะนะคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ย เขาก็จะมีแบบเหมือนแบบพนักงานเชียร์สินค้า นะคะ เนี่ยว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยโซนตรงนี้หมดเลย ก็ปรุงก็ทำกันตรงนี้ แบบเริ่มต้นแบบ60 บาทอย่างก๋วยเตี๋ยว60 บาทอะไรแบบเนี้ยขอบคุณค่ะ เนี่ยพอสุดตรงนี้ เนี่ยสุดตรงนี้ขอบคุณค่ะ
What do you want? Vegetarian food cook noodle, pad thai fried rice. See? House chicken 100 baht. Hello, brother.
นี่เขาก็จะมีของขายอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ อันนี้มีแมลงหลายอย่าง แมลงทอดแต่ว่าต่างชาติอาจจะงงแบบเขากินกันเขาแบบเหมือนตื่นเต้นอะว่าแบบเอ้ยมันกินได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบใครกินแล้วแบบเชียร์กันใหญ่เลย นี่ค่ะตรงนี้เขาก็จะมีของขายเนี่ยแบบตามสั่งอีกเหมือนกัน อย่างคนที่แบบว่านี่ฮาลาลฟู้ดก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ เนาะ มีหมดตามสั่ง street food เยอะแยะ แบบ street food เมืองไทยเนาะน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างนี้เขาก็มีให้เลือกหลายอย่างเริ่มต้น15 20อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อย่างเนาะ อย่างเงี้ยถ้วยละ60 บาทถ้าเป็นกุ้งถ้วยละ60อ๋ออย่างละ60หมดเลย ลูกชิ้นปลาเยาวราชทอด
ไปดีครับสั่งได้เลยจ้า
มีขนมเบื้อง มีฝอยทอง มีมะพร้าวใบเตย มะพร้าวเค็มเนี่ยแล้วก็มีผลไม้ เนี่ยล็อกนี้คือจะเป็นแบบโซนของกินแบบ เยอะหลายอย่าง ส่วนใหญ่ก็เมื่อ เดินเมื่อยล้ากันแล้วก็ต้องหาที่พักหรือบางคนยังไม่ได้กินอะไรเลย นี่แหละ มาโซนตรงนี้ก่อนมีของกินให้เลือกเยอะ เมื่อกองทัพ ต้องเดินด้วยท้องเมื่อท้องอิ่มแล้วเดินต่อช้อปปิ้งได้สบายๆคือตรงนี้มีของกินและเดี๋ยวพอตกเย็นจะมีตลาดอินดี้อยู่ซึ่งเมย์เคยมาถ่ายแล้วนะคะลองดูได้เลยค่ะเนี่ยซึ่งตรงนี้มันก็จะมีของกิน อันนี้เป็นบรรยากาศพอเลยมาหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีของขายคือรอบๆเลยนะตรงช่วงที่เมย์ถ่ายอย่างนี้แบบว่าแสงไฟน่าเข้ามากเหมือนเราเป็นแมลงหวี่ เนาะ พวกยาดมเนี่ยยาดมสมุนไพรอะไรต่างๆอย่างเงี้ย คนก็เยอะนะ คือไม่ค่อยได้มาเสาร์อาทิตย์ วันนี้ถือว่ามาโอกาสได้มาแล้วก็ได้มาดูของกิน ว่ามันเยอะมาก คือเยอะกว่าในวันที่แบบเป็นตลาดต้นไม้เยอะกว่า แต่ถ้าดูจากท้องฟ้าแล้วกำลังจะเสียวว่าเอ๊ะวันนี้ฝนจะตกไหม ก็ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆจะบอกว่าเมื่อกี้เมย์เดินเลยไปแล้วแล้วปรากฏว่าตรงนี้ยังมีของขายอีกมาให้เพื่อนๆดูซึ่งตรงนี้นะคะจะมีเป็นตู้ ATM ด้วย เผื่อใครที่แบบว่าไม่ได้กดเงินสดมาตรงนี้มีตู้ ATM ด้วย นะคะ นี่อันนี้จะเป็นหมูย่างนครปฐมมีทั้งหมูทั้งไก่ แล้วก็นี้จะเป็นร้านน้ำ ชอบตรงเขามีน้ำแดงแมงลักอะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นน้ำปั่น มีหลากหลายน้ำมากมีให้เลือกเยอะแยะ แล้วก็มี ผลไม้ มีไอติมโบราณด้วยไม้ละ10 บาทจำได้สมัยก่อนเด็กๆมาจะต้องแบบมาซื้อแต่เมื่อก่อนแบบอาจจะแบบจำไม่ได้ว่า5 บาทหรือเท่าไหร่ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นตรงนี้ค่ะปังสยาม แล้วก็มีโกปีด้วย แล้วก็พอเดินย้อนกลับมา นี่จะเป็นเหมือนร้านสเต็กเลยอะ ออกไปไม่ใช่สเต็กนะมีแบบทั้งแบบ หลายอย่าง เป็นข้าวอาหารจานเดียว เป็นร้านนั่งข้างในเป็นแอร์ เมย์เดินกลับมาที่เดิมอีกว่ามีร้านอะไรอีกบ้าง ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเนี่ย มีแบบเป็นซุ้มๆตามร้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบ เป็นร้านนั่ง โถพู restaurant เหรอ โถพู restaurant bar and cafe แล้วก็มันก็จะมีแบบที่นั่ง มีร้านน้ำ มีร้านไอติมกะทิอยู่นู่นเห็นละ coconut ไอศครีม มันจะมืดไหมเดี๋ยวขอปรับนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกกระเป๋า แล้วถัดมาหน่อยก็จะเป็นพวกกระเป๋า ใบเล็กๆน่ารักน่ารัก เหมาะสำหรับแบบว่าไม่ได้แบบเวลาแบบใส่ของไปเดิน ง่ายๆ แบบกระเป๋าตังมือถือเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ย พวกตรงนี้จะเป็นกระเป๋าเยอะ แล้วก็ข้างหน้า อันนี้มีถังหูลูก แล้วตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้า แบบใส่สบายๆนะคะ เนี่ยซึ่งตรงนี้ก็จะมีแบบเสื้อผ้าร้านน้ำนะคะ เพราะว่าจะได้แบบว่าบางทีนะ เดินอ่ะ มันร้อน <laughs> บางคนร้อนหรือว่าแบบ ก็จะมีร้านเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสลับสลับกันไป แต่ถ้าแบบว่า วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าคนจะมาเยอะ คือตั้งแต่เช้าอ่ะยันแบบกลางคืน4 ทุ่ม เพราะว่าช่วงเย็นๆเขาจะมีอินดี้ตรงแบบตรงโซนตรงทางเดินนะคะ แต่เมย์ว่าน่าจะเนี่ยเดินจากตรงนี้ตรงไปเลี้ยวขวา สุดทางเลี้ยวขวาก็จะเริ่มเป็นของตลาดอินดี้ตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้าสวยๆ ให้ดูบรรยากาศ ของกินดูของกินเสร็จแล้วก็มาดูบรรยากาศก้อมก้อมแก้มแก้มกันเล็กน้อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะและนี่เป็นบรรยากาศนะคะของกินสตรีทฟู้ดสวนจตุจักรวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็เมย์เก็บแบบของตามสองฝากฝั่งให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ก่อนจบคลิปขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ และเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันว่า Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวจะพาไปไหน วันนี้ขอตัวลากลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ